สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สอนวิธีการประกอบแบตลิเธียมฟอสเฟต สี่ ก้อนนะครับ ให้ได้ สิบสอง โวลต์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีตัวแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ แล้วก็ BMS นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ประกอบต่างๆนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เนี่ยประมาณนี้เราก็จะได้แบต สิบสอง โวลต์นะครับ ก็คือประมาณ ห้า แอมป์ฮาวนะครับ ตอนแรกนะครับเราจะทำการ balance เซลล์ก่อนนะครับ ก็คือเอาแบตเนี่ยมาวัดนะครับ ให้โวลต์เนี่ยมัน ใกล้เคียงกันหรือเท่ากันมากที่สุดนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมวัดได้ สามจุดสาม โวลต์นะครับ อันนี้ก็วัดดูขั้วบวกขั้วลบด้วยนะครับ อันนี้ก็ สามจุดสาม โวลต์ สองก้อนแล้วนะครับ ก้อนที่สาม อ่ะ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ก้อนที่สี่นะครับ อันนี้ก็วัดได้ สามจุดสองเก้าเก้า ก็ใกล้เคียง สามจุดสาม โวลต์นะครับ ก็ถือว่า balance เซลล์นะครับนะครับ ได้เท่ากันก็คือแบตแต่ละก้อนเนี่ยโวลต์มีความใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ถ้ามันเกิดไม่เท่ากันทำยังไงก็ทำการ balance เซลล์นะครับ ก็คือโดยการเอามาต่อกันนะครับ ทั้งสี่ก้อนนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วก็มาวัดไฟดูนะครับ ให้ไฟมันใกล้เคียงกันนะครับ พอใกล้เคียงกันแล้วเราถึงจะเริ่มนำมาประกอบได้นะครับ
A few minutes later.